สวัสดีค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใหม่พามาทำบุญไหว้พระนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่กลางภูเขานะคะ มีความธรรมชาติและสวยงามมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ใหม่อยู่ที่วัดชัยมงคลวนาราม หรือวัดดงหลุ่ม ตั้งอยู่ณบ้านดงหลุ่ม ตำบลนิคมชัย อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี
จินตนาการมาก
การเดินทาง ถ้าเดินทางมาจากตัวเมืองลพบุรี ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ปักหมุดตามใหม่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่แชร์ไว้ให้ใต้คลิป เราใช้ถนนหมายเลข สองสามสองหนึ่ง เป็นถนนลาดยางขับแบบสบายๆเลย สองข้างทางได้ชมธรรมชาติและผ่านหมู่บ้านชุมชนมาเรื่อยๆ
นี่บ้านดงลุม
ใช่ เลี้ยวซ้ายที่ป้ายบ้านดงหลุม เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้
ทางเข้าก็จะอยู่ทางซ้ายมือ มีสถานีอนามัย ตำบลนิคมชัย ขับเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรก็ถึงค่ะ
วัดชัยมงคลวนาราม ทางเข้าจะมีพระ
เต็มไปหมด
เยอะเลย ทั้งซ้ายและขวา
เมื่อเราขับรถเข้ามาภายในวัดจะเห็นว่ารอบๆวัดไม่มีกำแพงนะคะ แต่จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หน้าตัก สอง เมตร เรียงรายเป็นกำแพงแทน มีพระพุทธรูปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด องค์ หรือเรียกว่าพุทธคุณร้อยแปด โดยมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร หลวงพ่ออู่ทอง หลวงพ่อเชียงแสน วัดชัยมงคลวนาราม หรือวัดดงหลุ่ม ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์และมีพระจำพรรษาอยู่เพียงไม่กี่รูป จนกระทั่งต่อมาพระครูปลัดปรีชาธีรปุญโญ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านได้มาจำพรรษาเมื่อปี พ.ศ. สอง พันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งณตอนนั้นมีเพียงศาลาไม้เก่าๆเป็นกุฏิ พระอาจารย์ท่านเป็นพระนักพัฒนา ได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดเรื่อยมาจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดได้รับตาตั้งให้เป็นวัดนับแต่นั้นมา เดี๋ยวเราตามคุณตาเข้าไปชมด้านนี้กันค่ะ
มาทางด้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในศาลากันเลยนะคะ
เริ่มจากเข้ามาสักการะพระด้านในศาลาการประเรียนก่อนเลย
แล้วมีพระอะไรบ้างเยอะมาก
ด้านในนี้เสาของศาลาการประเรียนนะคะ จะทำลักษณะคล้ายลำต้นของต้นไม้นะคะ แต่สลักขึ้นจากปูน เหมือนต้นไม้จริงๆเลยค่ะ และมีรูปปั้นพระเกจิดังหลายรูปนับรวมประมาณ ยี่สิบสอง รูป รวมพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ เดินมาด้านหน้าศาลาการประเรียน ด้านนี้คือพระพุทธมหารัตนนิยมชัย เป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นค่ะ การหล่อสร้างพระพุทธรูปแต่ละองค์และแบบการสร้างวัดนี้มีที่มาเกิดจากนิมิตของพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่โบสถ์นะคะ ซึ่งกำลังเป็น ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ เมื่อ เมื่อตะกี้นะคะ เจอพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าบอกบุญต่อๆกันด้วยนะคะ มาร่วมบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะคะ ไป ตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะคะทุกคน
ทำเป็นรูปเรือนะเนี่ยโบสถ์เนี่ย
อืม โอ้เย็น นี่เราสามารถเข้ามาชมความสวยงามด้านในได้ มันเหมือนถ้ำเลย
ทำแบบเพชรเลย แบบสร้างสวย
ว้าว เป็นแบบถ้ำเพชรเลยไง
อืมตอนกลางคืนเปิดมานี่จะเพชรครับ
เย็นมากเลย ว้าว
ไม่เสร็จนะ เออ ไม่ดังโบ๊ะบะเนี่ย เขาใส่ปูนเยอะเนี่ย ถ้าใส่ปูนน้อยอ่ะมันเดินก็แก๊บ เขาบวงสรวง อธิษฐานเอาสิ ขายได้จะได้มาเข้า สร้างสวยเนี่ยไม่มีใครสร้างอย่างนี้นะเนี่ยทำเป็นหินโยงหินย้อยเนี่ยนะ แล้วถ้าตีเพชรถ้าติดไฟคืนแพบพับเลยสวย ไฟถ้าทำแล้วเสร็จดีนะ ลองถามว่าโบสถ์หลังนี้กี่ล้าน
โบสถ์นี้เรียกได้ว่าเป็นโบสถ์พญานาคแห่งแรกของไทยก็ว่าได้นะคะ ทั้งภายนอกและภายในประดับด้วยจิตรกรรมและรูปปั้นพญานาค สวยงามมากๆค่ะ
สามหัว
ถัดมาจากโบสถ์ด้านนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ที่ร้อยแปด เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมใกล้ๆกันค่ะ พระพุทธรูปปางนาคปกหรือพระพุทธชัยมงคล มีพญานาคราชสีทองเจ็ดเศียร หรือเรียกว่าพญามุจรินนาคราช แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้า ตามความเชื่อท่านเป็นพญานาคผู้เปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิบารมี และเป็นผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา ผู้บันดาลอำนาจวาสนา บารมี และความมั่งคั่งร่ำรวย สาธุค่ะ ตรงด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ส่วนตรงกลางนะคะจะเป็นพระมหาจักรพรรดิค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่สามารถมาไหว้ขอพรกันได้ค่ะ ถัดมานี้เป็นพระศิวลี ท่านเป็นพระอรหันต์หนึ่งในสาวกของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งพุทธกาลท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งไม่เคยขาด ความเชื่อและศรัทธานี้ก็ยังปรากฏเด่นชัดสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ผู้ใดบูชาพระศิวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบกับความร่ำรวยอย่างรวดเร็วมีกินมีใช้มิขาดมือ
ค่ะ
เออตรงนี้เย็นดีเนาะ นั่งพักผ่อนเลย
สรุปคุณแม่กับคุณตานั่งพักนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาชมทางด้านนี้กันค่ะ กลางสระน้ำที่เราเห็นนี้นะคะ เป็นพญานาคองค์ดำแสนสิริจันทานคราช ทางเดินนะคะ เป็นพญานาคทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
โอ้ ต่อให้แดดจะร้อนแค่ไหนแต่ลมก็แรงมากเลยนะทุกคนเย็นมากเลยค่ะ รู้สึกขนลุก ตอนนี้เรากำลังจะเดินลอดท้องพญานาคนะคะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กลางสระน้ำนะคะ แดดร้อนนะคะ แต่ว่าลมแรงนะคะ แล้วก็เย็น เย็นมากค่ะ
พญาดำแสนสิริจันทานาคราช หรือองค์ดำแสน เป็นพญานาคราชตระกูลกันหาโคตมะ มีผิวกายสีดำ อายุ เก้าหมื่น ปีมนุษย์ ท่านคือผู้ซึ่งรบได้รับชัยชนะแก่เหล่าครุฑ จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในเก้านาคาธิบดี ปกครองทะเลแถบอันดามันทางใต้
เดินไปทางไหน
นอกจากนี้แล้ววัดยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแก่ผู้ที่สนใจ สามารถเดินทางมาถือศีลปฏิบัติธรรมกันได้นะคะ ทางวัดจัดให้มีที่พักชายหญิงแยกกัน มีอาหารให้ทานสองมื้อ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เราสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลย
เออหันหน้าหน่อย
เออ <laughs>
<laughs> ยิ้มหน่อยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนยิ้มหน่อย
โอ้โฮ หล่อเลย <laughs>
หลังจากเดินชมวัดไหว้พระแล้ว ทางนี้ก็มีร้านกาแฟ สามารถมานั่งทานกาแฟ ดื่มน้ำเย็นๆชื่นใจก่อนกลับได้ค่ะ
เราถามไว้คร่าวๆเป็นไรอะ รถอะ ไปเอาไว้น้ำใส่ก็เย็นกินน้ำเย็น
เท้าพ่อใหญ่เดินจังพ่อใหญ่ยังไม่หายเมื่อย
และในช่วงท้ายคลิป ใหม่ขอเป็นสะพานบุญแก่ทุกท่าน ทางวัดจะจัดงานทอดกฐินในวันที่ หนึ่งถึงสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รายละเอียดตามป้ายนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ป้ายหน้า ใหม่จะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย